สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำผัดไทยกินกัน ขั้นตอนแรกก็ใส่หอมแดงลงไป ใส่เต้าหู้ลงไป ตามด้วยเส้น ใส่น้ำลงไปหน่อย ให้เส้นนิ่ม จากนั้นใส่น้ำซอส เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาทำน้ำซอสผัดไทยกัน ตามด้วยตั้งฉ่าย ถั่วป่น 2 ช้อน กุ้งแห้ง 1 ช้อน กุ้งฝอย 1 ช้อน ช้อนชานะจ๊ะ ตามด้วยไข่ไก่ 1 ใบ ใส่ถั่วงอกกับต้นกุ้ยช่าย เสร็จแล้วจ้า ตักเสิร์ฟได้เลยจ้า สูตรนี้อร่อย เดี๋ยวคลิปหน้ามาทำน้ำซอสผัดไทยกัน ขอบคุณนะคะที่รับชม